안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP นะครับ และสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราก็มาอัปเดตความเคลื่อนไหวความปังของ Kiss of Life นะครับสาวจูบแห่งชีวิต นั่นเอง ตอนนี้เนี่ยแฟนๆ คือกรี๊ดกันหนักมากๆเลยนะครับ เมื่อตัวแม่เนี่ยเขาเคาะแล้วว่าวงนี้แหละคือปังจริง เพลงดีเกิน แล้วก็เป็นวงที่ชอบในตอนนี้เลยนะครับ ของตัวแม่สายเซ็กซี่ควีนอย่าง HYOLYN นั่นเองครับ HYOLYN จาก SISTAR ที่ในตอนนี้ก็จะมีผลงานใหม่นะครับในยูนิตคู่กันกับโบรานั่นเองนะครับใน SISTAR 19 นั่นเองนะครับยูนิตของ 2 ตัวแม่ vocal สุดปัง แล้วก็แรปสุดเก๋นะครับที่เต้นเก่งกันทั้งคู่ด้วยใน No More Ma Boy ก็รอติดตามผลงานของแม่แม่ SISTAR 19 ทั้ง 2 คนได้เลยนะครับแต่ในครั้งนี้เนี่ยตัวแม่ตัวมัมตัวเซ็กซี่สุดปังนะครับแห่งวงการ K-POP อย่าง HYOLYN ได้มีการตอบคำถามแฟนคลับนะครับเมื่อแฟนคลับเนี่ยเข้ามาถามว่าในตอนนี้เนี่ยชอบวง K-POP กรุ๊ปวงไหนมากที่สุด หรือว่ากำลังแบบว่าชื่นชอบศิลปินคนไหนวงไหนกันบ้าง HYOLYN เนี่ยตอบกลับแฟนคลับไปเลยนะครับว่าในตอนนี้นั้นถ้าถามว่าวงไหนคือวงที่ชอบที่สุดเนี่ยก็คงจะต้องเป็น Kiss of Life นั่นเองนะครับเพราะว่าชอบเพลงของ Kiss of Life มากๆ และเด็กๆทั้ง 4 คนเนี่ยก็คือปังจริงๆนะครับเข้าตาแม่ HYOLYN สุดๆ หลายๆคนเนี่ยแฟนๆนะครับก็บอกว่า K-POP ในตอนนี้เนี่ยโดยเฉพาะเจนใหม่ๆ ส่วนใหญ่แล้ว ถ้าหากว่า Girl Group เนี่ยจะเดบิวต์มาก็จะเป็นคอนเซปต์ที่มีความเป็น Girl Crush นะครับออกแนวเท่ๆดุดันไม่เกรงใจใคร หรือว่าก็จะเป็นแบบย้อนยุคไปเป็นแบบออกแนวสไตล์ Y2K นะครับแต่ว่า Kiss of Life เนี่ยแตกต่างไปจากวงอื่นๆ ในตอนนี้ที่เพิ่งจะเดบิวต์มาในสายเท่ก็จริงนะครับแต่ว่าแอบความเซ็กซี่เอาไว้ด้วย ฉันเท่นะ แต่ฉันก็เซ็กซี่มากกว่า แต่บางมุมก็คือแบบฉันเซ็กซี่นะ แต่ฉันก็แอบเท่อยู่ไม่เบา คอนเซปต์ปังนะครับเข้าตาแม่ HYOLYN ไปเลยหนึ่งก็กลายเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปหรือว่าวง K-pop กรุ๊ปที่แม่ HYOLYN ชอบในตอนนี้นะครับแถม member แต่ละคนเนี่ยก็มีความเซ็กซี่ในแบบฉบับของตัวเอง โดยเฉพาะ 2 ตัวตึงแห่งความเซ็กซี่ของ Kiss of Life จูลี่แล้วก็นัตตี้นั่นเองนะครับที่แฟนๆบอกว่า 2 คนนี้เนี่ยเหมาะที่จะสานต่อยูนิตสุดเซ็กซี่แห่งวงการ K-POP อย่าง Sistar 19 ก็ต้องเป็นจูลี่นัตตี้นะครับแห่ง Kiss of Life นั่นเองเพราะว่า 2 คนนี้เนี่ยเขาเพิ่งโชว์ความปังที่งานคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยไป ตอนนี้แม่เคาะแล้วนะครับว่านี่แหละคือวงเกิร์ลกรุ๊ปที่ชอบ และทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับ เมื่อแม่ HYOLYN Queen of Sexy แห่ง K-POP นะครับจาก Sistar ได้เลือก Kiss of Life ให้เป็นวง K-POP กรุ๊ปที่ชอบที่สุดในตอนนี้ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ คลิปนี้เราต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับยอง